เดียว ไฟฟ้าสถิต อย่างเดียวเท่านั้นครับ งั้นท่านสึกอะไรทีนี้เมื่อเวลาแตะหน้าจอเนี่ยเห็นไหมครับ ลุงจับสองจอเสมือนไม่รู้ลุงจับอะไรเป็นหนึ่งเดียวกับลุงทั้งหมดนะครับ ลุงจับเข็ม ไฟฟ้าที่ก็อยู่ในเข็ม มันเป็นมันเป็นพลังงานบริสุทธิ์หมด ลุงจะจับอะไรก็ได้จับน้ำก็ได้จับอากาศก็ได้อ่ะ เห็นไหมอากาศเป็นยาพืชเป็นยาได้หมด รักษามันก็คือพลังงานที่บริสุทธิ์นี่เองครับท่าน นะเอายุคสมัยก่อนไม่ใช่สมัยก่อนทุกวันนี้ก็ ไอ้พวกที่อย่างเช่นท่านสมเด็จโต นั่นจับวัตถุปุ๊บนั่นคือพลังงานบริสุทธิ์ของจิต อันเดียวกัน จิตบริสุทธิ์ก็คือพลังงานบริสุทธิ์จำไว้เลยครับใครมันได้บริสุทธิ์จริงหรือเปล่า อ่า พลังงานตรงนี้มันมีระดับโสดาสกิทาอนาละนู่นน่ะเหนือกว่าที่ว่านั่นนะ คนไหนมีมากก็บรรจุได้มากแค่นี้เองอย่าไปไกลทุกวันอยู่แค่นี้เองครับนอกนั้นเป็นภาษาจำพอ ภาษาจำพอแล้วต่อไปเป็นภาษาเข้าใจแล้ว ภาษาเข้าใจคือภาษาคิด ใจอย่าง นะ โอเค ใช่ไหมครับ อืม นะ